ป้าพี่น้องผู้ใดอยากได้เห็ดอันปวกไก่น้อย ใครจะเอาเห็ดปวกไก่น้อยมานะคะเชิญทางนี้ ไม่เก็บไปให้นะคะ มาเก็บเองค่ะ ป้าติโต เห็ดอันนี้เสือ บ่ได้เก็บเด้อพี่น้องถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งซื้อๆเด้อ บ่ได้เก็บดอกเด้อค่ะเด้อ ถ่ายให้พี่น้องสะอ่อนซื้อๆปาดโต โอ้ย เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องกุ๊ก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 ลูกกุ๊กลูกกุ๊กลูกเจี๊ยบ ปาด ปาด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 คุณยาย ว่าบ่เก็บบ่คุณยายคุณยายฮุบนี่ข้างหลังพี่น้อง น้าแป้งถ่ายให้พี่น้องสะอ่อนซื้อได้บ่ได้เก็บดอกเด้อค่ะเด้อ โอ้โอ้โอ้สิพามนป่าเข้าไปเบิ่งอัน ดงเห็ดปวกไก่น้อยนี่โอ้ โอ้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 พระเจ้าพี่น้องเบิ่งโห ปาดปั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 ด ปาดพี่น้อง กระดักกระดอแท้ โอ้ย โอ้ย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 พี่น้อง เมื่อก่อนเด้อหิวน้ำล่ะ โอ้ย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  เออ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  เออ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  เอาบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่ง